สวัสดีค่ะ วันนี้กวางจะพาทุกท่านไปเจดีย์ชเวดากองกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ที่ย่างกุ้งประเทศพม่านะคะ แต่เป็นประเทศไทย ที่ไหนนั้นไปกันเลยค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ เจดีย์ชเวดากองในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ อยู่ติดกับวัดคลองแหเลยนะคะ สวยไหมคะ ขอทุกท่านได้ลองชมความงามของเจดีย์ชเวดากองในเมืองไทยได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจกันนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของวัดค่ะ ไหว้ขอพรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปขอพรองค์เทพทันใจได้เลยค่ะ องค์เทพทันใจตั้งอยู่ด้านในของศาลานะคะ เมื่อท่านเข้ามาแล้วก็สามารถจุดธูปขอพรได้เลยค่ะ แต่ขอได้เพียงครั้งละข้อนะคะ บนด้วยพวงมาลัยกล้วยน้ำว้า และมะพร้าวอ่อนเท่านั้นค่ะ เมื่อสำเร็จแล้วก็นำของมาแก้บนและขอข้อต่อไปได้เลยค่ะ กวางก็เคยมาขอท่านหลายครั้งแล้ว และสำเร็จทุกครั้งเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการงานและการเงิน และมาแก้บนทุกครั้งค่ะ เมื่อขอพรเสร็จแล้ว เดี๋ยวกวางจะนำทุกท่านไปชมเจดีย์ชเวดากองทางด้านในเลยค่ะ มากันเลยค่ะ ตอนนี้เจดีย์ชเวดากองยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เราไม่ต้องเดินทางไปถึงประเทศพม่าก็ได้ค่ะ อยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็สามารถเดินทางเข้ามาชมความสวยงามได้เลยค่ะ และมาขอพรองค์เทพทันใจที่นี่ได้เลย เจดีย์ชเวดากองที่นี่เขาจำลองมาจากประเทศพม่าโดยตรงนะคะ และองค์เทพทันใจที่นี่เขาก็จำลองมาจากประเทศพม่าโดยตรงเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้กวางได้พาทุกท่านมาที่เจดีย์ชเวดากอง ที่ประเทศไทยตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ทุกท่านก็เข้ามากันได้ค่ะ มาขอพรองค์เทพทันใจได้นะคะ กวางมาขอ2ครั้งแล้วก็สำเร็จทั้ง2ครั้งและได้แก้บนไปแล้วนะคะ และส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กวางจะพาไปไหว้ขอพรที่ไหนต่อคลิปหน้า ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะที่ Lucky Secret 269 ทั้งทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ